Sleep Hygiene หรือว่าสิ่งที่เรียกว่าสุขอนามัยการนอนหลับที่ดีเนี่ยควรเป็นอย่างไรครับ วันนี้ในคลิปนี้จะมีคำตอบเรื่อง Sleep Hygiene ทั้งหมดครับ โดยสิ่งที่เรียกว่า Sleep Hygiene ครับ แปลตามตัวเนี่ยก็คือสุขอนามัยการนอนหลับ คือสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของว่าการนอนหลับที่ดีเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งมันจะต้องมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับที่จะนำมาเอื้อให้เกิดการนอนหลับที่ดีครับ เราจะต้องเข้าใจก่อนว่ามีสิ่งที่ควรทำแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรทำครับ ซึ่งสิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ยก็คือสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยง สิ่งที่ควรทำครับก็คือสิ่งที่อยู่ในหน้านี้ครับ ห้องนอนที่เหมาะสมกับการนอนหลับเนี่ยควรที่จะมีลักษณะที่มืดสนิท เงียบ อุณหภูมิเนี่ยมีความเย็นสบายครับ อากาศถ่ายเทสะดวก แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ปลอดภัยครับ การรับประทานอาหารเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยควรรับประทานอาหารตรงเวลาอย่างสม่ำเสมอ อาหารมื้อเช้าเนี่ยก็ควรรับประทานหลังที่ตื่นนอนภายใน1ชั่วโมงครับ แล้วก็ในช่วงที่ก่อนที่จะเข้านอนเนี่ยอย่างน้อย 3 ชั่วโมงเนี่ยจะต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่เป็นมื้อใหญ่ ก่อนที่จะถึงเวลาเข้านอนครับ อีกทั้งเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยก็คือพอหลับไปแล้วเนี่ยก็มักที่จะตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการจำกัดปริมาณน้ำดื่มอย่างน้อยเนี่ย2ชั่วโมงก่อนเข้านอน ก็อาจจะทำให้การนอนเนี่ยดีมากขึ้นครับ การนอนที่ดีมากขึ้นก็คือคุณหลับได้อย่างต่อเนื่อง หลับได้ง่าย แล้วก็สามารถที่จะนอนหลับหรือว่า maintenance การนอนเนี่ยได้เพียงพอครับ คือหมายความว่าสามารถที่จะนอนได้ต่อเนื่องนั่นเองครับ ถามว่าสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงครับในการที่จะไม่ทำในสิ่งเหล่านี้ครับเพื่อให้คุณมีสุขอนามัยการนอนหลับที่ดี ในเรื่องการออกกำลังกายกันก่อนครับ การออกกำลังกายอย่างหนักเนี่ยอย่างน้อย 4 ชั่วโมงก่อนเข้านอนเนี่ยเป็นสิ่งที่ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงครับ การออกกำลังกายเบาๆเนี่ยก็สามารถทำได้ครับ ส่วนเครื่องดื่ม ถ้าสมมติว่าคุณจะนอน สมมติคุณจะนอนตอนเที่ยงคืนอย่างนี้ครับ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยอย่างน้อยทั้งหมด 4 ชั่วโมงก่อนเข้านอนครับ ต่อไปก็คือเรื่องของหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนครับหลังจากอาหารมื้อเที่ยงครับด้วยความที่คาเฟอีนเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาที่ออกฤทธิ์อยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณกินหลังเที่ยงเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อเรื่องของการนอนตอนกลางคืนได้ครับเพราะว่าด้วยฤทธิ์ของตัวของคาเฟอีนเนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาที่ออกฤทธิ์ของคาเฟอีนอยู่ครับส่วนเรื่องของการสูบบุหรี่ครับจริงๆแล้วเนี่ยในข้อมูลของสุขอนามัยการนอนหลับควรที่จะหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่อย่างน้อยเนี่ย2ชั่วโมงก่อนเข้านอนครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยสมมุติว่าเข้านอนตอนเที่ยงคืนครับนอนไม่หลับตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนอยู่แล้วแต่ว่าบางคนเนี่ยก็นอนหลับไปแล้วแล้วก็ตื่นขึ้นมาไม่สามารถนอนหลับได้อย่างต่อเนื่องก็จะมาสูบบุหรี่ซึ่งการสูบบุหรี่เนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรสูบบุหรี่หากคุณตื่นมากลางดึกครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับคือสุขอนามัยการนอนหลับหรือว่า sleep hygiene เบื้องต้นที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสั้นๆครับก็น่าจะประมาณนี้ครับใครมีอะไรแลกเปลี่ยนสามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ช่องของเรา lPlaylist of Mind by Dear Book คงลาแต่เพียงเท่านี้อยากให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยากให้ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญครับเรายังมีคอนเทนต์ดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตใจรวมถึงหนังสือดีๆมากมายที่อาจจะมาแนะนำในช่องของเราครับสำหรับวันนี้ช่องของเราคงลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ